สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับนิตยาบอนสีอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 4 นะคะ ของเดือน 7 ค่ะ ค่ะ วันนี้นิตยาบอนสีก็นำบอนสีสวยๆ ราคา 50 บาททุกกระถางเลยค่ะ มาให้ FC เลือกซื้อเลือกชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ราคา 50 บาททุกกระถางเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แจ้งการจัดส่งนะคะที่จะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ แบบโอน 50 บาท ปลายทางที่ 70 บาทนะคะ โอน 50 ปลายทาง 70 นะคะ รับกี่กระถางก็ได้ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอนะคะ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม QR code ไลน์สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ค่ะมาดูที่ต้นแรกกันเลยว่าวันนี้ไม้ราคา 50 บาท ทุกกระถางมีอะไรบ้าง รับรองว่าสวยทุกกระถางนี่เลยนะคะ เริ่มแรกเลย เป็นรัตนสินนะคะ นี่นะคะ รัตนสินนี่นะคะ รัตนสิน50 บาท พระนารายณ์อันนี้พระนารายณ์นะคะ น้องชื่อพระนารายณ์เนาะไม้อยู่ในกระถางสีนะคะ พระนารายณ์50 บาท ศิราหุ้มทอง 50 บาทหยกกำมะหยี่50 บาท รวยล้นฟ้านี่นะคะ หน้าตารวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าเรานะคะ เลี้ยงดีๆ น้องจะกัดสีสวยมาก รวยล้นฟ้าก็50 บาทนะคะ นี่นะคะ เท้ารำไพเท้ารำไพนะคะเดี๋ยวนี้จะฟอร์มให้ดูนะคะ นี่เท้ารำไพ50 บาทนะคะ นี่นะคะ เท้ารำไพเนาะ50 บาท แล้วก็จะมีพันดาว ใครไม่คลิปนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะ พันดาว50 บาท มัคควานรังสรรค์นี่นะคะ เป็นพุ่มเลย มัคควานรังสรรค์50 บาทนะคะ นี่นะคะณเมืองนนท์นี่เลยนะคะณเมืองนนท์นะ หน้าตาก็ประมาณนี้ณเมืองนนท์ก็50 บาทนะคะ นี่เลย นี่นะคะ ซับพูนผล วันนี้ได้หน้าแดงมานะคะ แต่น้องอยู่ในกระถาง3 นิ้วนะคะ ซับพูนผลสวยมาก นี่นะคะ50 บาทนะคะ ใครไม่รับนี่เสียดายเลยนะคะ สวยมาก ซับพูนผล50 บาท เจ้าปอแก้ว นี่นะคะ น้องเริ่มกัดหน้ามาแล้ว เจ้าปอแก้ว50 บาทนะคะ นี่นะคะ เจ้าปอแก้ว นี่เลย นี่เลย50 บาท เมืองเชียงใหม่ ฟอร์มสวยๆ50 บาท มณีล้อมเพชร น้องมีตำหนินิดนึงนะคะ นี่นะ แต่ว่าไม่ใช่ตำหนิ ทรงใบเขาเป็นแบบนี้เฉยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มณีล้อมเพชร50 บาท ชายชน ชายชน50 บาทนะคะ ชายชน นี่นะคะ50 บาท9 ทับ 9 ทับก็50 บาท ชินบัญชร มีชินบัญชร นี่นะคะ50 บาท สาวนครชัยศรี นี่เลยนะคะ50 บาท ก็จะมีปุเปรัน ยักษ์ปุเปรันนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มที่สวยเลย ยักษ์ปุเปรันกำลังกัดหน้ามาแล้ว50 บาท นางรากสดเทวี50 บาท ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ เนาะนี่นะ นางรากสดเทวี50 บาทนะคะ นางกิรินีเทวี50 บาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะไม่เล็ก หนุมานอมพระพา นี่เลยนะคะ หนุมานอมพระพา50 บาทนะคะ นี่นะ นี่เลย สวยมากหนุมานอมพระพา50 บาท เทพสายรุ้ง หน้านี้นะคะ เทพสายรุ้ง50 บาท พารัก50 บาท นางไหม50 บาท เรืองพระนารายณ์นี่นะคะ เรืองพระนารายณ์50 บาทนะคะ เรืองพระนารายณ์นี่เลยนะคะ หนุมานขัดสมาธินี่เลย ฟอร์มนี้เลยนะคะ สวยๆเลย หนุมานขัดสมาธินี่นะคะ50 บาท ค่ะ วันนี้นิตยาบอนสีก็คัด ไม้ราคา 50 บาทมาให้ FC เลือกซื้อเลือกชมกันได้ประมาณนี้นะคะ ยังไง FC ท่านไหนนะคะ ชอบไม้ต้นไหนนะคะ ก็โทร มาคุยแล้วก็จดชื่อต้นไม้ไว้ให้แม่ค้าเลยได้เลยนะคะ เพราะว่าในคลิปนี้ราคา 50 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไงคลิปนี้นี่ก็ขอฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะลุงป้านะอาคุณลุงคุณตานะคะ คุณยายทุกท่านนะคะ ที่ชอบเลี้ยงบอนสีเนาะฝากเข้ามาแล้วก็ชมคลิปจนจบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนใหม่ที่เข้ามานะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิตยาบอนสีด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ